ทวิตเตอร์เดือดหลังมิว ศุภศิษฏ์ให้สัมภาษณ์แบมแบมผ่านไลฟ์เรียกได้ว่าแฟนคลับถึงกับฟินกันทั่วหน้าเลยก็ว่าได้ค่ะ เมื่อหนุ่มสุดฮอตอย่างมิว ศุภศิษฏ์จงชีวีวัฒน์ที่ได้มาเป็นแขกรับเชิญพิเศษจากฝั่งไทยในการให้สัมภาษณ์กับแบมแบมกันพิมุกภูวกุล หรือแบมแบม GOT7ในรายการ Simple K-pop Contour ผ่าน YouTube Live Streaming ช่อง Arirang K-pop งานนี้ส่งผลให้ #MiwXSimpleKpop ขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งของโลก และของประเทศไทย เรียกว่าสมฉายาเจ้าพ่อเทรนด์ทวิตเตอร์ไม่ว่าจะขยับตัวทำอะไร ก็ติดเทรนด์อยู่ตลอด ทั้งนี้ทางมิว ศุภศิษฏ์ถือเป็นอีกหนึ่งศิลปินของประเทศไทย ที่ถูกคัดเลือกให้เข้าร่วมในรายการดังกล่าว ตอน Thailand Episode ร่วมกับศิลปินไทยอีกหลายคนได้แก่ หวายมิลลิ และนัททิว ซึ่งพิธีกรอย่างแบมแบมได้สัมภาษณ์พูดคุยกับมิว ศุภศิษฏ์อย่างเป็นกันเอง